ตอนนี้เราอยู่บนสายการบินแอร์เอเชียครับ กำลังจะบินไปสุราษฎร์
<laughs> Sorry, I'm just kidding here. Just trying to have a little fun with you guys.
ตอนนี้เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่นะครับกำลังออกจากเกาะสุราษฎร์ไปสู่สมุย ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงตรง ที่เรือออก คาดว่าจะไปถึงนู่นก็ประมาณ บ่าย 2นะครับ ตอนนี้ วันนี้แดดดีมากเลย ไม่มี ฟ้าฝน มีเพียงแค่ครึ้มนิดหน่อย เราไปดูบรรยากาศกันนะครับ เรามาติดตามกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ในทริปนี้ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วครับ ชื่อว่า L Resort นี่ก็เป็นวันที่2แล้ว คืนก็ หมดสภาพครับเดินทางประมาณ7ชั่วโมง อย่างเหนื่อย นี่คือบริเวณที่พัก ตอนนี้อยู่ที่ ออฟฟิศของเพื่อนเรานะครับ ของแจ็คและแมว นี่คือโต๊ะทำงาน เป็นโฮมออฟฟิศ เจ๋งๆ ในสมุย เจอฝ่ายเซิร์ช <laughs> ถ่ายวิดีโอ
เอ้ยถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ ฝากความคิดถึงหน่อย
ไอ้เหี้ยเติร์ด
มาเที่ยวเลย <laughs>
มาเที่ยวสมุยดิมึง
ออฟฟิศน่ารักมากครับ น่าทำงานและน่านอนอย่างมาก
หลับครับหลับ
ตอนนี้อยู่ที่เกาะนางโยแล้วนะครับ วันนี้ก็โคตรร้อนมาก เดี๋ยวเราจะไปลงไปดำน้ำละ นั่นแบบอย่างเงี้ย โอเค แดดร้อนมากวันนี้ โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาถึง แล้วก็พัก ว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลัง ใกล้จะเดินทางกลับแล้วครับ ที่หาดนี้น่ารักเหมือนกันนะ ไว้มาใหม่ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค กำลังหานี่อยู่กลางทะเลเลยครับ ตอนนี้เพิ่งถึงเกาะพะงัน แล้วก็จอดดูเรือประมงเมื่อกี้ อันนี้คือเกาะพะงัน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสมุยนะครับ กลับด้วยการบินไทย เพราะว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย สนามบินที่นี่สวยงามครับ เรามาดูสนามบินสมุยกัน สมุย วันนี้ฟ้าปิดครับ มีสเวนเซ่นด้วยครับ นู่นจอดเรือน้ำมันอยู่ข้างหลังนู่นนะครับไม่ใช่ สมุย นครชัยศรี